นี่มันตอนเช้าเนาะ มันก็จะมีคนจุดไอ้ลูกอะไรอะที่ไล่นกอะปุ้งปุ้งปุ้งอันนี้ก็จะเป็น หน้าบ้านเนาะ เหมือนเดิมโอเล่ เขาชอบมานั่งอยู่ตรงเนี้ย เช้าเช้า เนาะ นี่ นางจิ๋วนางเจ อันนี้ก็ ประตูบ้าน กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกระจอกกระจอก เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้านกันค่ะ อันนั้นข้างหน้าก็จะเป็นทางรถไฟเนาะ อันนี้มะม่วงของข้างบ้านเขา ก็อยากจะขโมยอยู่หรอก แต่ขโมยไม่ได้ก็ติดกล้องวงจรปิดไว้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบ้านน้อย เนาะ อันนั้นก็จะเป็นข้างหน้าเนาะบ้านร้าง มีผีด้วย ไม่เอา ไม่ดู เดี๋ยว อยู่ในบ้านนะลูก อย่าตามมานะ มากัดนะ เนาะอากาศตอนเช้า อากาศก็ พอได้ คล้ายๆฝนจะตก ดูนางดิ <laughs> ออกมาไม่ได้ลูก ออกมาไม่ได้ ใช่ไหม ใช่ไหม ออกมาไหม สวัสดีค่ะดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ